กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง นั่งในป่า เสียงลมพัด ใบไม้พลิ้ว ลมพัดปลิว กระทบกายใจสุขสันต์ ดูธรรมชาติ กายจิต ทุกคืนวัน จิตใจนั้น เห็นเกิดดับ ไม่แน่นอน เกิดต้องแก่ ต้องเจ็บและต้องตาย รู้ผ่อนคลาย ติดตามที่ทรงสอน รู้ปล่อยวาง ลดละ และสังวร เพื่อถอดถอนตัวตน ย่อมพ้นภัย